ฟังด่วน 4 พฤศจิกายน 65 นี้รู้ผลบัตรคนจนรอบใหม่ รายเก่าคนแก่คนพิการระวัง 9 สาเหตุไม่ผ่านรีบเช็คเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งแน่นอนนะคะข่าวสารในวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรคนจนรายเก่าจากท่านรวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับข่าวสารในวันนี้นะคะหลังจากที่กระทรวงการคลังนะคะได้ปิดการให้ลงทะเบียนโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหมดเขตไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะทุกท่านก็ห้ามพลาดข่าวสารติดตามข่าวสารความคืบหน้ากันไว้เลยทีเดียวสำหรับใครที่ลงทะเบียนทันนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าและกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการนั่นเองนะคะสำหรับการอัปเดตเช็คผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดหลังจากปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมาทางกระทรวงการคลังนะคะเตรียมตรวจสอบผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งก็มีประชาชนที่ลงทะเบียนกว่า 22,293,473 รายตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนนะคะถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ก็มีประชาชนลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วทั้งสิ้น 22 ล้านนะคะ 293,473 รายซึ่งจำนวนผู้ลงทะเบียนข้างต้นเป็นเพียงจำนวนตัวเลขนะคะผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะ ยังไม่ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเอง โดยการเป็นผู้ได้รับสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติตามโครงการอีกครั้งค่ะ ตรวจสอบผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ การลงทะเบียนตามโครงการเป็นการลงทะเบียนรายบุคคลผู้ลงทะเบียน แต่การตรวจสอบจะตรวจสอบทั้งรายบุคคลและสมาชิกในครอบครัว โดยขั้นตอนแรกนะคะ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้นะคะ นั่นก็คือหลักเกณฑ์บุคคลนั่นเอง หากผู้ลงทะเบียนผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์บุคคล โดยมีคุณสมบัติตามที่กำหนดไว้ จะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของเกณฑ์ครอบครัวในกรณีที่มีคู่สมรสหรือมีบุตร ซึ่งหากพบว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านการตรวจสอบตามเกณฑ์ครอบครัว จะถือว่าผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านคุณสมบัติและผู้ลงทะเบียนจะไม่ได้รับสิทธิตามโครงการค่ะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ปี 2565 ผ่านไม่ผ่านนะคะสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านนะคะ คุณสมบัติผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน ผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วพบว่าสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ ผู้ลงทะเบียนกลุ่มดังกล่าวยังไม่ต้องดำเนินการใดๆในช่วงนี้ทั้งสิ้นนะคะ ก็ขอให้รอตรวจสอบผลตรวจสอบคุณสมบัติอีกครั้ง ซึ่งก็จะประกาศการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม 2566 ค่ะ มาถึงอีกหนึ่งสถานะนะคะ ซึ่งการลงทะเบียนนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ไม่ผ่านนะคะ สถานะการลงทะเบียนก็จะขึ้นว่าสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางโฆษกรัฐบาลก็ได้แจ้ง9สาเหตุนะคะสำหรับการลงทะเบียนไม่ผ่านไว้แล้วนะคะ 1 ก็คือผู้ลงทะเบียนเป็นพระภิกษุสามเณรแม่ชี 2 ไม่พบข้อมูลของผู้ลงทะเบียน 3 สถานภาพบุคคลของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้อง มีสถานะเสียชีวิตหรือย้ายไปต่างประเทศหรือจำหน่าย 4 ผู้ลงทะเบียนไม่ได้มีสัญชาติไทย 5 ผู้ลงทะเบียนมีอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือรูปแบบวันเดือนปีเกิดไม่ถูกต้อง 6 ผู้ลงทะเบียนมีคู่สมรส 7 ผู้ลงทะเบียนแจ้งข้อมูลคู่สมรสไม่ถูกต้อง 8 ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรครบถ้วนแต่หมายเลขประจำตัวประชาชนของบุตรไม่ถูกต้อง และ 9 นะคะ ผู้ลงทะเบียนแจ้งจำนวนบุตรไม่ครบถ้วนโปรดตรวจสอบจำนวนบุตรและข้อมูลเลขบัตรประจำตัวประชาชนของบุตรทุกรายค่ะ ซึ่งจะอธิบายเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ไม่ผ่านผู้ที่ลงทะเบียนแล้วพบข้อความว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขต โดยหากพบว่าข้อมูลไม่ถูกต้องขอให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง หรือหากพบว่าข้อมูลที่ลงทะเบียนไม่ตรงกับข้อมูลทะเบียนราษฎรนะคะ เช่นจำนวนบุตรที่อายุต่ำกว่า 18 ปี มีจำนวนมากกว่าข้อมูลบุตรที่ลงทะเบียนไว้เป็นต้น ให้ติดต่อขอแก้ไขโดยหากเป็นผู้ที่ลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องติดต่อขอแก้ไขข้อมูลณหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบฟอร์มลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะ และสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้นะคะ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ สำหรับในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ ก็ย้ำนะคะว่าต้องติดตามข่าวสารความคืบหน้านะคะเพื่อทางกระทรวงการคลังนะคะ แจ้งข้อมูลอะไรมาและต้องให้เราดำเนินขั้นตอนอะไรจะได้แก้ไขทันนั่นเองค่ะสำหรับในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็จะเป็นอีกรอบแล้วนะคะ ที่ทางกระทรวงการคลังได้เปิดให้ทุกท่านนะคะ เช็คสถานะก็จะรู้ผลนะคะในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ ว่าท่านลงทะเบียนผ่านหรือไม่นะคะ ในส่วนการเช็คผลในส่วนตรงนี้นะคะ ยังไม่ใช่การตรวจสอบคุณสมบัติแต่อย่างใดนะคะ เป็นแค่การตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนของท่านนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ